ท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับหูปลาช่อนนะครับเนี่ยนะครับต้นหูปลาช่อนนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าหูปลาช่อนนี้มีประโยชน์และสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับประโยชน์และสรรพคุณของเขาก็จะช่วยแก้ไอขับเสมหะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แก้เจ็บคอแก้คออักเสบนะครับหรือจะแก้บิดก็ได้นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมก็ยังใช้รักษาเริมได้อีกด้วยนะครับแก้พิษฝีหนองนะครับรักษาหูดนะครับแล้วก็ห้ามเลือดได้อีกด้วยนะครับเนี่ยนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมก็ยังใช้แก้อาการปวดหลังปวดเอวได้นะครับหรือแก้ฝีฝักบัวนะครับ เนี่ยนะครับผมประโยชน์และสรรพคุณดีๆของเขาก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับหูปลาช่อนนะครับท่านผู้ชมเคยพบเจอและเห็นที่ไหนไหมครับตัวนี้ดีจริงนะครับท่านผู้ชม ผม อยากให้ท่านผู้ชมเจอแล้วเก็บไว้นะครับหรือนำมาปลูกไว้นะครับสำหรับหูปลาช่อนนะครับท่านผู้